ในสายธารแห่งศรัทธา มีพุทธคุณอันเลื่องลือที่พร้อมพิชิตมาร คุณค่าที่อยู่เหนือกาลเวลา พระสมเด็จพิชิตมาร วัดท่าเกวียน สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2514 โดยหลวงปู่ทิม อิสริโก เกจิผู้ทรงพลังศรัทธา ยันต์ห้า สัญลักษณ์แห่งพลังปกป้อง คุ้มครอง ด้วยอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ที่ประจุในทุกองค์ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ผสมพลอยเสก เพิ่มพูนพลังสิริมงคลให้ผู้ครอบครอง ด้วยนาม พิชิตมาร พุทธคุณเอาชนะอุปสรรค เสริมดวงชะตา และเพิ่มความมั่นคงในชีวิต นำพาโชคลาภ เสริมเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง พระสมเด็จพิชิตมาร วัดท่าเกวียน มรดกศรัทธาที่จะอยู่คู่ชีวิต และจิตวิญญาณของคุณตลอดไป